ในยามที่มีปัญหาบางครั้งก็ต้องการวิธีแก้ตั้งแต่รากเหง้า อย่างการทดลองแปลกๆที่อาจช่วยโลกและย้อนกลับไปสู่ยุคของการเดินเรือ บนเรือเวเทอร์เบิร์ดสองในฟอร์ตลอเดอร์เดล ฟลอริดา ทีมนักชีววิทยาทางทะเลกำลังเตรียมการเดินทางที่พวกเขาเชื่อว่าจะช่วยมหาสมุทรที่ป่วยได้ และในเวลาเดียวกันก็ช่วยแก้ไขภาวะโลกร้อนด้วยการเปลี่ยนมหาสมุทรให้เป็นฟองน้ำขนาดยักษ์ นักชีววิทยาเหล่านี้จะมุ่งไปที่องค์ประกอบที่ชีวิตมนุษย์ขาดไม่ได้ แพลงก์ตอน จุลชีพเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นป่าลอยน้ำได้ ด้วยการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศและเปลี่ยนให้เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ แต่แหล่งแพลงก์ตอนกำลังหดตัวลงในอัตราร้อยละหนึ่งต่อปี ลูกเรือเวเทอร์เบิร์ดตั้งใจจะพลิกสถานการณ์ด้วยการทดลองง่ายๆแต่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่
บริษัทแพลงโตสของเราอยู่ในธุรกิจบูรณะสิ่งแวดล้อม พูดได้ว่าเราฟื้นฟูต้นไม้และทะเลของโลกครับ
ทีมงานแพลงโตสจะไปเลี้ยงแหล่งแพลงก์ตอนด้วยสารอาหารที่จุลชีพต้องการ นั่นคือธาตุเหล็ก ยิ่งมีแพลงก์ตอนในมหาสมุทรมาก คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศก็ยิ่งน้อย
ธาตุเหล็กทุกตันที่เราใส่ลงมหาสมุทรทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ราวหนึ่งแสนตันถูกกำจัดออกจากชั้นบรรยากาศโดยพืชทะเลครับ
ด้วยภาพจากดาวเทียม ทีมงานระบุจุดที่แพลงก์ตอนเติบโตได้จากการทดลอง สามร้อยไมล์ทางตะวันตกของหมู่เกาะกาลาปากอส
ตรงนี้ฉันมีตัวอย่างสารอาหารธาตุเหล็กที่เราจะผสมลงไปในน้ำค่ะ นี่คือสารอาหารธาตุเหล็กที่จะเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับบริเวณที่เราจะหย่อนมันลงน้ำ มันจะละลาย เราอยากให้มันลอยบนผิวน้ำให้นานที่สุด เพราะว่ามันจะดึงแพลงก์ตอนขึ้นมาบนผิวน้ำค่ะ
ตลอดสองสัปดาห์ ลูกเรือเวเทอร์เบิร์ดจะใช้ท่อพลาสติกเพื่อเทธาตุเหล็กระหว่าง ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ตันเหนือจุดเจริญเติบโตที่กาลาปากอส ซึ่งแพลงโตสบอกว่าจะขจัดคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศได้ ห้า ถึง สิบ ล้านตัน
เราใช้ส่วนผสมที่เห็นอยู่นี้ เราดูดน้ำทะเลใส่เข้าไป พวกมันจุได้ สามร้อย แกลลอน เราเปิดนี่ขึ้น ใส่ธาตุเหล็กลงไปตรงนี้ เปิดมอเตอร์ ผสมธาตุเหล็กกับน้ำทะเล ในทางกลับกันเนี่ย มีท่อติดอยู่ด้านหลังค่ะ เราปล่อยน้ำทะเลผสมธาตุเหล็กเข้มข้นขณะเรือกำลังแล่น และกระจายมันไปทั่วมหาสมุทร
หลังจากกระจายธาตุเหล็กแล้วทีมวิจัยจะอยู่กับการแพร่สะพัดของแพลงก์ตอน ยี่สิบ สัปดาห์เพื่อตรวจการเติบโตของมันและบันทึกปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่พวกมันดูดซึมได้ พวกเขาจะทดสอบตัวอย่างเพื่อดูว่าแพลงก์ตอนที่ดูดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วจะจมลงลึกแค่ไหน นี่จะช่วยทีมงานทราบกรอบเวลาว่ามันจะอยู่ในชั้นบรรยากาศนานเท่าไหร่
พอเราตากแห้งมันเราจะระบุได้ว่ามีคาร์บอนอยู่ในตัวแห้งๆของมันแค่ไหนนะคะ เราจะทำแบบนั้นกับความลึกระดับต่างๆ เพื่อดูว่าที่ผิวน้ำมีแค่ไหน ที่ลึก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรมีแค่ไหน ขณะที่ลึกลงไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าคาร์บอนถูกดูดซับไว้เป็นทศวรรษ เป็นร้อยปี หรือว่าเป็นพันปีนะคะ
ยิ่งแพลงก์ตอนอยู่ลึก แรงกดดันที่มากขึ้น คือการกักมันและคาร์บอนมิให้ลอยขึ้น ถ้ามันจมต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร มันจะอยู่อย่างนั้นนานถึง หนึ่งพัน ปี และแพลงก์โตสก็ทำเงินได้มากขึ้นจากการขายคาร์บอนเครดิต ใช่ครับมันเกี่ยวกับเงินด้วยคาร์บอนเครดิตคือวิธีที่อุตสาหกรรมและบุคคลผู้สร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช้หักกลบการปล่อยก๊าซของตน ด้วยการจ้างบริษัทอย่างแพลงโตสให้ละลายธาตุเหล็กแก่มหาสมุทรต้นไม้บนดินหรือกังหันลมบนฟ้า ตอนนี้จะทิ้งอะไรก็ต้องมีจิตสำนึก มาตรฐานทั่วโลกคือหนึ่งเครดิตเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งตัน ส่วนราคาก็แตกต่างตามวิธีการ
ด้วยการฟื้นฟูการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนซึ่งลดลงอย่างมากในมหาสมุทรเรานำชีวิตนั้นกลับมาและต่อรองกับมันได้เราได้คาร์บอนเครดิตซึ่งคิดจากการดำเนินงานทั้งหมดมันจึงเป็นสถานการณ์ที่มีแต่ได้สำหรับทุกคนครับ
คนอื่นในแวดวงสมุทรศาสตร์ไม่เห็นด้วย สำหรับบางคนโครงการแพลงก์ตอนอาจมีผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อคุณทำให้แพลงก์ตอน หรือสาหร่ายเติบโตซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติการเติบโตของพวกมันจะดูดซับออกซิเจนซึ่งอาจเป็นการขโมยออกซิเจนสำหรับปลาหรือสิ่งมีชีวิตอื่นในมหาสมุทรก็เปรียบเหมือนยักษ์ในตะเกียงนั่นแหละครับเราต้องค่อยๆปล่อยมันถ้าต้องทำและแม้จะไม่เป็นเอกฉันท์ว่ามหาสมุทรควรกักคาร์บอนไว้เท่าไหร่ สำหรับแพลงก์โตสการทดลองนี้คุ้มที่จะเสี่ยง
ความตั้งใจของเราคือค้นพบว่าทำแบบนี้ได้หรือไม่และแน่นอนถ้าไม่ได้ผลเราก็จะหาเงินจากมันไม่ได้และเพราะเราคือบริษัทที่แสวงผลกำไรผู้ลงทุนของเราจะเลิกอุดหนุนเราและทุกอย่างก็จะสะดุด